สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้มาพบกันในช่วงของ Zoom Idol พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ ส่งหัวใจทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการ Zoom Idol เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถรับชมได้สดๆแบบนี้ทุกวัน สอง ช่องทางนะคะ ห้อง Zoom ก็คือ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง นั่นเองนะคะ เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์แชทกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากที่จะสอบถามหรือว่าสนใจเรื่องอะไรนะคะ หรืออนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความมาได้ด้วยนะคะ สำหรับรายการ Zoom Idol นี่นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวค่ะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ มาร่วมกันพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยมีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ มาปรับใช้และชีวิตมีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นนักสร้างบารมีในต่างแดนค่ะ เธอเริ่มได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อได้ไปอยู่ต่างประเทศนั้น ก็ได้พบกับหมู่คณะ และก็เข้าใจเรื่องราวเส้นทางในการสร้างบารมีได้เข้มข้นมากขึ้น จึงเป็นการจุดประกายค่ะ แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อให้เส้นทางชีวิตนั้นเป็นเส้นทางแห่งบุญ แล้วก็เป็นเส้นทางแห่งการสร้างบารมีอีกด้วย วันนี้แขกรับเชิญพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาพูดคุย แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับสมาชิกซูมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับค่ะ คุณอัจพิมาเขื่อนคำ ดูแลผู้สูงอายุและรับส่งผู้สูงอายุตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และสวัสดีนะคะ
ค่ะ
ลูกพระธรรมทุกท่านนะคะ
ค่ะ สาธุนะคะ นะคะ ต้องสอบถามก่อนเลยเนาะ ตอนนี้ที่คุณพี่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศหรือว่าสถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือตอนนี้มันก็เริ่มกลับมาอีกแล้ว เพราะว่าทุกคนก็เริ่มประมาท เพราะว่าที่นี่เขาปลดล็อกแล้วอะค่ะ
อืม
คือสังสรรค์เสเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแถวที่ทำงานพี่อะนะคะ ก็คือเยอะ <laughs> แล้วก็ที่ทำงานตอนนี้ก็มีผู้สูงอายุอะค่ะ
อื ม
ที่ว่าเป็นอีกแผนกหนึ่งก็เริ่มติดเชื้อ
อืม
มาจุดหนึ่งแต่เราก็เฝ้าระวังค่ะ คือล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ถ้าจำเป็นก็ใส่แมส แล้วก็ไม่มีความจำเป็นแผนกที่ติดเชื้อเราก็จะไม่ไป
อืม
แล้วก็คือเฝ้าระวังก็คือแบบว่า คือทุกคนก็คือแอลกอฮอล์สำคัญมากนะคะ แล้วก็เว้นระยะอะค่ะ
อืม นะคะ
ทุกจุดทุกอันนี้ใช่
โอ้โฮ นะคะ
ใช่
เอาใจช่วยนะคะ
ใช่
<chuckles> ให้ทุกๆเหตุการณ์เนาะผ่านกันไปนะคะ
ค่ะ
ประเทศไทยเองก็
ค่ะ
ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะเราได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวของพี่อภิมานะคะ ตอนนี้นะคะ อยากให้สมาชิก
ค่ะ
Zoom ได้มีโอกาสรู้จักกับตัวตนของพี่อภิมาก่อนนะว่า ก่อนที่จะมีโอกาสได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือของพี่อะนะคะ เอ่อ พี่อะเป็นคนต่างจังหวัดเนาะ เป็นคนเชียงรายจริงๆอะ ก็คือตอนเล็กๆอะ ก็คือถือว่าเป็นคนโชคดีคนนึง ที่ว่าเป็น เป็นหลาน เอ่อ หลานสิบเก้าคน แต่คุณย่าท่านก็ชวนแต่เราอะ
อืม
คนเดียวตั้งแต่เล็กอะค่ะ ตั้งแต่พี่จำความได้ก็คือ ทุกๆวันพระยายก็จะมาเคาะละ ตื่นตื่นตื่น เราก็ตื่นแล้วก็นึ่งข้าวอะไรไปวัด
อืม
เตรียมไปวัดกับยายอะค่ะ ก็ถามว่าคือตัวเองอะชอบทำบุญตั้งแต่เล็กๆอะนะคะ จำความได้ว่าไปงานวัดกับพ่อเนี่ย คือเขาประกาศอะ เขาจะมีตั้งศูนย์บริการใช่ไหมคะ แล้วก็เออพ่อให้ตังค์สองสลึงก็คือห้าสิบสตางค์ แล้วก็จะซื้อขนมก็เขาเขารับบริจาคก็เลยบอกว่าเออไปบริจาคดีกว่าขนมเดี๋ยวค่อยทาน
โอ้
ในใจอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไปบอกเขาที่นี่บอกว่าคือไม่ต้องไม่ต้องออกน้ำนะคะ หนูไม่อยากนี้หนูอยากแค่ทำบุญ คือตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ว่าฝังใจเราตั้งแต่เล็กจนโต
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือย่า คือทุกครั้งที่เราไม่ไปโรงเรียนตอนเราเป็นเด็ก เราก็จะมีโอกาสได้ไปวัดกับคุณย่า เช้าตื่นมาก็ตีห้าครึ่งพี่จำได้นะคะ พอเสร็จหกโมงก็ไปกับย่าวัดไปวัดพอกลับมาเราก็ใช้ชีวิตปัจจุบันบางทีก็ไปเรียนไปอะไรเราก็ไม่มีโอกาสได้ไป
อืม
แต่ถามว่าคือเป็นคนที่ชอบชอบฟังธรรมะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ว่าเออเราเราเรารู้ว่าเออเนาะบุญคืออะไรมันมันมาของมันเองอะพอโตมาเราก็คือแบบยังไงอะ
อืม
พี่อะจะไปใส่บาตรของพี่เองโดยที่ไม่มีใครสอน
ค่ะ
แล้วก็จะไปปฏิบัติธรรมก็คือตอนนั้นจำได้ว่าครั้งแรกที่เราไปปฏิบัติธรรมก็คือวัดลำเปิงที่เชียงใหม่
อืม
คือไม่รู้จักวัดค่ะแต่ว่าอยากไปปฏิบัติธรรม ก็ ว่าจ้างสองแถวไปเหมาสองแถวไปแล้วก็ไปแจ้งที่ พระอาจารย์ตอนนั้นจำได้คือพระอาจารย์สุพรรณก็ไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวัน ถามว่าเจ็ดวันนี้ตอนนั้นเราก็อืมมันก็สบายใจอะนะคะแต่มันยังไม่ถึงที่สุดยังไม่ใช่จุดที่เราต้องการ
อืม
แล้วก็มีกลุ่มพี่กับกลุ่มคณะก็จะได้ ญาติญาติธรรมอะค่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นกลุ่มคณะที่ชอบไปปฏิบัติธรรมทุกๆสามเดือนเนี่ย ก็จะพากัน ไปปฏิบัติธรรมตามวัดป่าสี่ไปสี่วันสามคืนมั่งพอเสร็จนี้เราก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันส่วนตัวพี่ตอนเช้าพี่ก็จะไปใส่บาตร
อืม
แล้วก็ไปวัดนี่ก็จะชวนน้องๆไปทุกทุกครั้งอะค่ะแล้วก็ทุกๆวันพระ
อืม ค่ะ โอ้โฮ เป็นผู้ที่อยู่ในสายบุญตลอดเลย
ก็จะไปวัด
แล้วทีนี้มีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ?
คือจริงๆแล้วพี่เคยไปมีมีพี่เขาชวนไปที่ธุดงคสถานล้านนาใช่ไหมคะตอนนั้นยังอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจำได้ แต่สองครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจอะค่ะก็คือไม่ได้ไปอีกแต่ทีนี้พอมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ก็พี่สาวนะคะคือนาคือพี่สาวกับพี่ชาย พันตำรวจโทธนพจน์กับคุณนายบุญมณีค่ะก็โทรคุยกัน ก็บอกแกบอกว่าเออคุยกันว่าเรื่องบุญมั่งแล้วก็ถามว่าไปไหนมาไหนอะไรมั่งแกก็บอกว่าปริมเนี่ยนะ พี่กับครอบครัวกับพี่ย้อยอ่ะคือพี่ชายเขาอ่ะชื่อเล่นชื่อย้อย บอกว่าเนี่ย พี่อ่ะไปทำไปช่างสร้างพระประจำตัวมานะ
อืมค่ะ
ทั้งบ้านเลยพอพอพระประจำตัวเราไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็บอกอืมพี่ เหรอก็คือเหรอแล้วเป็นยังไงมากดีมากนะก็บอกโอเคอ่ะคือเราสนใจอ่ะคือคำว่าพระประจำตัวนี้มันมันเหมือนอะไรที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะสำหรับตัวพี่เองพี่บอกว่าโอเคอ่ะอยากทำด้วยพี่แต่ทีเนี้ยยังไม่ได้ไปเมืองไทยนะคะอีกประมาณสักสี่เดือนเอาอย่างนี้ได้ไหมว่าพี่ทำให้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปไทยแล้วอ่ะ
อืม
จะปัจจัยให้ก็โอเคพี่แกก็ทำให้พอหลังจากนั้นสี่สี่เดือนพี่ก็กลับไปเมืองไทยค่ะ ก็จำได้ว่าบูชาข้าวพระพี่แกก็ชวนอีกแต่ตัวเองเป็นคนที่ไม่ถามว่าไปวัดไหนตรงไหน
<chuckles> เพราะ เพราะว่าเป็นคนที่รักในบุญ แล้วก็ไปได้ทุกวัด ถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะคือไม่ถามอะพอพี่เขาชวนเตรียมไปวัดไหมเธอเตรียมตัวนะวันนี้วันนี้แล้วก็ไปพี่จะไปรับที่ตอนนั้นนะก็คือกลับไปไทยก็จะไปพักที่
อืม
โรงแรมเนาะกับแฟนก่อน และทีนี้ก็ขอแฟนไปบอกว่าเนี่ยพี่เขาชวนนะฉันอยากไปมากก็โอเคก็ไปกัน เราก็ว่าเอ๊ะนั่งรถเย็นไปทำไมมันนานนานแล้วก็ไปจุดตามจุดต่างๆไปทานข้าวแต่ก็ไม่ได้ถามว่าที่ไหน ก็คือนั่งไปคุยไปแล้วก็ in love ไปด้วยนะคะไม่ได้ว่าคือนั่งนานแล้วเราจะรำคาญอะไรก็ไม่ใช่เสร็จแล้วพี่อีกไกลไหมโอ้ยเดี๋ยวก็ถึงพี่แกบอก
<chuckles>
สรุปแล้วพอไปถึงเออเห็นวัดใหญ่ พอนี้บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเธอเห็นไหมว่าผู้คนเป็นไงก็ดีนะเราเห็นทุกคนหลายรูปแบบอะค่ะ แต่แกว่าความความความเรียบร้อยทุกคนมีเหมือนกัน
อืม
เสร็จแล้วก็ครึ่งตรงนี้ แล้วก็จำได้นะคะครั้งแรกที่แลกปัจจัยห้าร้อย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไปหยอดตามทำบุญต่างๆเพราะเรายังไม่รู้จักหลักการทำบุญใช่ไหมคะ
อืม
ก็ ทำบุญไปสามร้อยกลับเอากลับไป <laughs> ติดกระเป๋าไปอีก
อืม
สองร้อยก็
อืม
ชอบอะแล้วทีนี้ก็ไปอีกครั้งหนึ่งครั้งเดียวกันก็วัน วันบูชาไอ้วันวิสาขบูชาใช่ไหมคะนั่นแหละก็ได้ไปจุดโคมมะประทีป หลังจากนั้นก็ทุกๆปีอะค่ะหรือว่ามีบุญอะไรอะจากเมืองไทย พี่ๆแกก็ส่งมาปริมพี่มีบุญตรงนี้ตรงนี้นะแล้วของวัดก็ตรงนี้ตรงนี้โอเคอะก็ถามว่าโอเคพี่ร่วมไปนะเดี๋ยวโอนปัจจัยไปให้ก็คือทำเป็นประจำอะค่ะโอนปัจจัยไปให้ พอหลังจากนั้นก็คืออีกสองสองปีคือเข้าวัดเนี้ยบอกได้เลยไม่รู้จักหลวงพ่อไม่รู้จักคุณยาย
ค่ะ
ค่ะรู้แต่ว่าหลวงปู่
อืม
เสร็จแล้วทีนี้ก็มีกัลยาณมิตรเขามาหาที่ทำงานบอกว่าเนี่ยจะชวนไปวัดอ่ะเห็นว่าได้ยินมาว่า เราเป็นคนชอบทำบุญก็ถามว่าคือตอนนั้นคนจะรู้จักเขาครั้งแรกก็คือชื่อนุ้ยนะคะจำเนียนเฮงซุนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็บอกว่าที่ไหนอ่ะเบนเยียมไปไหมอืมเหรอ คือพี่อะตัวพี่เองพี่ทำงานนะคะเราก็เอ๊ะจะได้ไปไหมเนี่ยแต่ก็พยายามปลีกตัวเพราะจำได้ว่าตอนนั้นเป็นบุญกฐิน
ค่ะ
ก็โอเคก็ไปอะค่ะไปเสร็จก็ กลับมาเราก็ปลื้มรู้ว่าเออมันมีความสุขแต่ทีนี้ติดงานพอบูชาข้าวพระอีกครั้งหนึ่งเขามาชวนเราก็ไปอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราก็อืมเนาะเราทำบุญแล้วเราก็ไม่มีเวลาเลยก็ห่างไปอีกประมาณสักสองปีสองปีกว่า
โอ้ ค่ะ
พอถึงตอนนั้นใช่เขาก็มาชวนอีกเขาบอกว่าเนี่ยหลวงปู่ให้มาตามนะเราก็ไอ้หลวงปู่อะไรอะเราก็มีหลวงปู่อยู่ในใจตลอดคือหลวงปู่ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เสร็จ ก็ว่า ในเมื่อเขามาชวนก็ลองไปอีกครั้งหนึ่งก็ไปหลังจากนั้นน่ะก็คือขับรถไปเองมั่งเพราะตอนนั้นเขามีไปศูนย์กันที่อัมสเตอร์ดัมแต่พี่ยังไม่ไม่ไม่เข้าใจอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือขับรถไปเองแล้วรับน้องสาวแล้วก็น้องอีกคนนึงไปด้วย ก็วันนั้น คือจำได้ติดใจก็คือ เอ่อไปฟังธรรมะ พอเราเห็นเอ๊ะหลวงพี่นี้รูปนี้เรายังไม่เคยเห็น ลั่นท่านชื่อหลวงพี่มหาพระอาจารย์มหากิมยงอะค่ะท่านก็พูดว่าคือตอนนั้นท่านเพิ่งมาประจำที่เบญรักษ์ที่เบนเยียมนะคะวัดพระธรรมกายเบญรักษ์อะได้หกเดือนเอ้ยได้ไม่ขอโทษค่ะได้สามเดือนทีนี้เรามาฟังว่าเออทำไมท่านถึงต้องจำเป็นต้องจากหลวงพ่อและจากวัดและความสำคัญของหลวงพ่อของคุณยายเป็นอะไร พอฟังแล้วทึ่งอ่ะพี่ทึ่งมากๆเลยพี่บอกได้เลยค่ะว่า คือฟังแล้วปลื้มจากที่เราไม่เคยรู้จัก หลวงพ่อเนาะแล้วก็ไม่เคยรู้จักคุณยายแล้วก็ที่ที่พี่ทึ่งมากที่สุดก็คือมโนปณิธานของหลวงพ่อค่ะ บอกได้เลยฟังแล้วก็ ทำให้เราวันนั้นน่ะที่บอกได้เลยว่าตาที่สว่าง
อื
คือ
มค่ะ
ทุกอย่างอะสว่างแล้วก็เข้าใจเรื่องบุญเออเนาะว่าเออโอเคจากนี้เรารู้แล้วว่าเราจะทำตัวยังไง คือหลังจากนั้นทุกๆบูชาข้อพระพี่ก็ จะไปวัดทุกครั้งอะค่ะถึงแม้ว่ามันจะไกลอะขับรถก็ต้องไปรับเพื่อนๆใช่ไหมคะไปรับคนนั้นคนนี้กว่าจะไปถึงวัดนี้ก็
ค่ะ
สามสี่ ชั่วโมงกว่า แล้วขากลับมาอีกแล้วก็ไปส่งคนนั้นคนนี้อีกแล้วต้องตื่นแต่เช้าที่สำคัญที่สุด
อืม
ถ้าหน้าหนาวต้องตื่นประมาณตีสอง ตีสองตีสองครึ่งเพื่อเตรียมตัวถ้าหน้าหนาวนี้ก็ที่นี่ก็ต้องเวลากับตรงกับเวลาเมืองไทยก็ประมาณสามแบบตีสามครึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็ คืออืมเนาะนึกถึงบุญนะยังไงยังไงเราขับรถไกลแล้วพักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไรนะไปเถอะ
อืม
คือจากวันนั้นที่ไม่เคยห่างวัดค่ะ
โอ้ทีนี้
ไปเมืองไทยที่ก็ไป
ทีนี้น้องแอนอยากจะถามพี่อภิมาว่าพอเราได้มีโอกาส เข้าใจเรื่องราวของบุญมากขึ้นแล้วเวลาที่เราไปสั่งสมบุญหรือเวลาที่เราศึกษาธรรมะฟังธรรมะจากพระอาจารย์มันมีความสุขในตัวเกิดขึ้นหรือเพิ่มขึ้นยังไงคะพี่
ค่ะ ความสุขในตัวเหรอคะอืมคือความสบายใจค่ะ
อืม
ความสงบ แล้วก็ เราก็จะมี ความร่าเริงอ่ะ อีกอย่างหนึ่งแล้วธรรมะของหลวงพ่อเนี่ยพี่บอกได้เลยนะคะเราไปสรรหาที่ไหนในโลกพี่บอกได้เลยพี่ไม่มีค่ะพี่ไม่เคยได้รับพี่ไปทุกวัด ไปทุกที่ที่วัดที่เขาดีพี่เป็นคนสรรหากับหมู่คณะ ไปหมด ทุกคือไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมอะไรอ่ะ คือ พี่พี่บอกได้เลยว่าพี่ไม่เจอแล้วสิ่งที่พี่ต้องการสิ่งที่พี่แสวงหา
อืม
เข้าวัดที่เน็ตที่ตอนนั้นพี่ไปเป็นนรักพี่บอกว่าพี่อะมาบ้านแล้วคือนั่นคือบ้านพี่
อืม
แต่หลังจากนั้นพี่ไปวัด วัดวัดพระธรรมกายปทุมธานีใช่ไหมคะอันนี้คือบ้านใหญ่ที่พี่ทุกครั้งที่พี่ไปเมืองไทยพี่ต้องไปค่ะ ขาดไม่ได้
อืม
มันมันมันได้ความทั้งทั้งความสุขอะคือคืออันนี้คือบ้านของเราอะค่ะ คือพี่บอกได้เลยนะคะว่าทุกวันนี้พี่บอกตัวเองเสมอว่าพี่เดินถูกทางและพี่ไม่เสียใจที่ไม่ได้มาเจอวัดแต่สิ่งที่พี่เสียใจที่สุดก็คือทำไมเราอะมาวัดช้า
อืม
ทำไมเราไม่มาไวกว่านี้
อืม
เราน่าจะได้สร้างบารมีมากกว่านี้ คือคือตรงนี้สิ่งที่พี่คิดคิดคิดให้สำหรับตัวเองอะนะคะแต่ว่าถ้าเกิด
อืม นะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ทีนี้ต้องสอบถามในเรื่องของการนำธรรมะไปใช้ในชีวิต
ใช่
อย่างเช่นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ พี่อภิมาเนี่ยใช้ธรรมะอะไรในการดูแลผู้สูงอายุให้
อืม
เพราะว่าอย่างที่ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะต้องมีความ เอ่อ เนาะ อย่างเช่นความไม่สบายตัว ไม่สบายกาย อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยพี่อภิมานำธรรมะอะไรไปปรับใช้ให้เขามีความสุข
ค่ะ
แล้วก็พี่อภิมาทำงานได้อย่างมีความสุขคะ
คือตรงนี้นะคะ สายตาค่ะความสุขความเมตตาที่เราให้เขาและความห่วงใยความหวังดีค่ะ คือคนแก่ที่นี่พี่บอกได้เลยนะคะว่า เขาขาดความอบอุ่นน่ะ คือถึงถึงจะมีลูก แต่ที่นี่ทุกคนก็คือทำงานแล้วมีเวลาน้อยใช่ไหมคะและเวลาที่จะดูแลพ่อแม่เนี้ยน้อยมาก แล้วคนแก่เขาก็อยาก ต้องการความสนใจมากกว่า คือทุกครั้งที่พี่ไปอ่ะ บางทีพี่เห็นสายตาของเขาเศร้าอ่ะพี่ก็จะทำให้เขาอ่ะร่าเริง บอกว่าเนี้ยวันนี้ทำไมสายตาเธอเศร้าจังฉันไม่มีความสุขเลยนะฉันอยากเห็นเธอมีความสุขอ่ะเมื่อไหร่ที่ฉันเห็นเธอมีความสุขฉันก็จะมีความสุข แล้วเวลาที่เขาทานข้าวอ่ะคือคนเขาก็ มองข้าวแล้วมองมองอาหารแบบว่าไม่อยากทาน คือ เหมือนไร้ชีวิตอะเนาะพูดตรงๆพี่บอกว่าเนี่ยเธอทานข้าวนะถ้าหากว่าเธอทานข้าวแล้วเธอจะมีกำลัง
อืม
และสุขภาพเธอก็แข็งแรงที่สำคัญที่สุดคือทานข้าว ดื่มน้ำ ให้เป็นประจำ แล้วก็เธอต้องดื่มตรงนี้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวอะเธอจะรู้สึกว่าเธอแข็งแรงขึ้น
อืม
ค่ะคือสิ่งสำคัญก็คือใจอะใจเราต้องให้เขาเต็มร้อยแล้วเขาจะสัมผัสได้ค่ะว่าเราให้เขาจริงไหม เราเราห่วงใยเขาจริงหรือเปล่า คือทุกครั้งที่พี่ไปอ่ะ คือคือเราจะสัมผัสได้ว่าถ้าเขาได้ยินเสียงเรา แล้วก็ถ้าเขาได้ได้เห็นเราอ่ะสายตาของเขาจะประกายแห่งความสุข เขาจะคือมันมันจะออกมาเองอะค่ะอย่างบางทีพี่บอกว่าเนี่ยฉันจะต้องไปพักร้อนแล้วนะ
อืม
เนี่ยเท่านั้นเท่านี้แล้วฉันจะได้ไม่ฉันภายในสองสามอาทิตย์หรือว่าสี่อาทิตย์ที่พี่ไปเมืองไทยพี่บอกฉันจะไม่เจอเธอเลยนะแต่ฉันจะกลับมาเธอไปเถอะพักร้อนเพราะเธอทำงานมาหนักแล้วแต่ขอให้กลับมาอย่าทิ้งอย่าทิ้งพวกฉันคือ
อืม อืม
คือตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบว่า ใจเราอะมันมันมันยังไงอะ มันมันเหมือนว่าเราอะถ้าเกิดเราจะหยุด ทำงานที่นี่ เราก็ห่วงว่าคนแก่เขายังจะมีความสุขไหมเพราะว่าคนเนเธอร์แลนด์น่ะบางคนเขาก็ทำงานซีเรียสเนาะ แต่ถามพี่ซีเรียสเรื่องงานนะคะแต่ว่าพี่ทำอะพี่จะทำให้ผู้สูงอายุเขาอะมีความสุข
อืม อ๋อ ส่งต่อความสุขจากใจที่พี่อภิมาได้รับไปสู่คนที่อยู่ใกล้ๆเราดูแลเราค่ะ
ค่ะ จ้ะ
โอ้โห ทีนี้หนึ่งเรื่องสำคัญเลยในครั้งนี้
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้
ค่ะ ใช่
ก็ใกล้จะถึงเทศกาลงานบุญแล้วนะคะ และในปีนี้เองพี่อภิมาก็ได้มีโอกาสร่วมบุญเป็นประธานกฐินด้วย ตรงนี้เห็นความสำคัญยังไงของบุญกฐิน แล้วก็เห็นประโยชน์ยังไงว่าบุญกฐินเนี่ยจะช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ใจชาวโลกได้คะ
บุญกฐินนะคะคือ พี่บอกได้เลยว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว แล้วก็ หาทำได้ยากอะค่ะพี่บอกจริงๆถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจไม่มั่นใจในบุญ คือ มันยากและอย่างหนึ่งมันเป็นทรัพย์ที่เราหามายากนะคะกว่าจะสลับทรัพย์ได้เนี่ยก็คือ ต้องคิดแล้วคิดอีก บอกตรงๆ แต่ถามพอสละได้และอีกอย่างหนึ่งวัดที่เราได้มาพี่บอกได้เลยว่า เป็นวัดเก่า โบสถ์ แล้วก็ที่พักของคณะสงฆ์อ่ะก็ร้อยสามร้อยร้อยสามสิบเอ็ดปีแล้วทีนี้ตรงนี้ทุกครั้งที่ไปวัดอ่ะพี่จะมอง เพราะว่าเราไปวัดครั้งแรกพี่ก็คือ กับหมู่คณะเราก็ไปช่วยกันทำความสะอาดและทุกจุดเราจะมองเห็นใช่ไหมคะและพี่จะเป็นคนสังเกตว่าเออตอนนั้นตรงนี้มันเป็นร้าวและตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าอืมตอนนี้มันแตกทุกๆปีที่พี่เห็น มันก็จะทำให้เราคิดว่าอืม สิ่งเหล่านี้เราต้องทำแล้วนะ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้และอย่างหนึ่งทุกคนที่มาเขาก็อยากเห็นความสวยงาม ถ้าเกิดคนมาแล้วอ่ะเขาสบายใจใช่ไหมคะ เขาก็มีความสุขเขาก็อยากมาอีก พี่ก็คิดอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นคือจริงๆแล้วพี่ตั้งใจค่ะตั้งใจมานานแล้วว่าอยากเป็นสักครั้งหนึ่งแล้ววัดที่เราอ่ะสถาปนามาคือวัดนี้พี่ถือว่าให้ความสำคัญว่าเพราะกว่าเราจะได้วัดมาเราอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกแล้วสิ่งที่เราอธิษฐานเราบูชาธรรมขอให้วัดนี้เกิดขึ้น ขอให้ลูกอ่ะได้เป็นหนึ่งในร้อย ของคนที่ได้ชื่อว่าสถาปนาวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์แล้วก็ขอบุญนี้น้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองที่เป็นที่รักของเราแล้วก็คุณยายแล้วก็ มหาปูชนียาจารย์ทุกรูปทุก ทุกทุกคนนะคะ คือความตั้งใจของพี่อย่างนี้พอได้มาแล้วเราก็ต้องรักษา อันไหนที่ไม่ดีอ่ะเพราะว่ายิ่ง พี่เห็นพระอาจารย์ เจ้าอาวาสนะนะคะ คือพระอาจารย์มหาภูลศักดิ์คือท่านตั้งใจอะค่ะ คือท่านตั้งใจมากๆที่ว่าจะทำให้มันดีขึ้นและทุกช็อตเราเราและอีกอย่างหนึ่งพี่เป็นคนที่ยังไงอะคือจิตอาสา เนาะเป็นคือเจ้าหน้าที่เถอะว่าว่างั้นเธอก็อะไรที่ช่วยวัดได้เราก็ช่วย เราก็สังเกตทีนี้เราก็มีความตั้งใจว่าในเมื่อท่านไม่นี้เราก็ต้องช่วยท่าน
อืม
ถ้าเราไม่สนับสนุน คือวัดมันก็อาจจะเกิดแต่ถ้าถ้าได้ตัวตัวเราเองมาอีกคนนึงมันจะมันจะเกิดประโยชน์ขึ้นอีก
อืม
แล้วมันก็จะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆทุกคนนะคือได้เห็นว่าความสำคัญของวัดเรากว่าเราจะได้มาคืออะไรและที่สำคัญที่สุดค่ะคือ
ค่ะ
พี่อะเห็นความตั้งใจของพระอาจารย์ซันเดอร์ คือท่านตั้งใจอยากให้คือท่านเคยพูดว่าท่านเป็นคนเนเธอร์แลนด์ ท่านอยากเห็นชาวท้องถิ่นชาวเนเธอร์แลนด์นะมีความสุข และอยากเอาความสุขอะมาสู่เนเธอร์แลนด์ถ้าหากว่าทุกคนมีความสุข ความสงบแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะคือได้เห็นธรรมะค่ะคือนั่งสมาธิ ถ้าหากมันเป็นไปได้คือคือความตั้งใจของหลวงปู่หลวงพ่อท่านอยาก จะขยายพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ คือเงินกฐินเนี่ยทุกอย่างไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแล้วก็ทำครั้งหนึ่งใช้ได้ตลอดปี
อืม
ตรงนี้ถ้าหากมันไม่มีจุดนี้วัดเก่า ถ้าเห็นว่าวัดเก่าไม่ได้บูรณะก็ไม่มีใครอยากมา ตัวเราก็ไม่อยากมาใช่ไหมคะ นั่นแหละพี่ก็เลยตั้งใจบอกว่าถ้าหากจุดจุดนี้เราก็ต้องเริ่มจุดนี้แล้วก็ทุกคนก็รักความสะดวกความสบายคนมาวัดใหม่ๆอ่ะทุกคนต้องการความสะดวกความสบาย ถ้าหากเราอ่ะหลวงพี่ท่านก็บอกว่าเออท่านอยากจะทำตรงนั้นทำตรงนี้บูรณวัด แต่ว่าปัจจัยอ่ะคือถ้าหากวัดเรามันเป็นวัดที่ อนุรักษ์ใช่ไหมคะจะทำอะไรอ่ะค่าใช้จ่ายมันแพงเนเธอร์แลนด์นะพี่บอกได้เลยแพงมากค่ะ เราได้ปีนี้เราก็ได้สร้างตรงนี้แต่พอพออีกปีนึงเราก็
อืม
พี่หลวงพี่ท่านก็จะมีแปลนพี่ก็เลยตัดสินใจโอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราขอหลวงพี่ท่านบอกว่าโอเค
อืม
เอ่อพระอาจารย์เจ้าคะบอกว่าโยมขอเป็นกฐินค่ะปีนี้เป็นเจ้าภาพก็ นั่นแหละก็ คือ
ปลื้มใจนะคะ ได้มีส่วนในการบูรณะวัด
ค่ะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
ใช่
สาธุ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะ โอ้โฮ เวลากระชั้นมากเลยนะคะ พี่อัจพิมา เหลืออีกประมาณ สาม นาที ขอเข้าคำถามนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่พี่อภิมาได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกาย จนกระทั่งได้สั่งสมบุญอย่างมีความสุข แล้วก็แผ่ขยายความสุขไปถึงคนรอบข้างแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่อภิมาบ้างคะ
ค่ะ ค่ะคือให้ทุกสิ่งค่ะคือให้ความมั่นใจแล้วก็ให้ชีวิตก็คือความความศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้พี่อะได้ได้ได้มีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็รู้จักคำว่าเป็นพุทธพุทธมากขึ้นเมื่อก่อนน่ะศีลห้าคือเรารู้ว่าแค่ศีลห้าแค่นี้แต่เราไม่รู้ว่าศีลห้าจริงๆแล้วคือชาวพุทธเราอ่ะคืออะไรใช่ไหมคะคือตอนนี้เราเข้าใจมากขึ้นว่าศีลห้าพอเราถือแล้วคือสิ่งที่เราได้คืออะไรบุญก็เกิดและคุ้มครองแล้วสิ่งที่หลวงพ่อหลวงปู่ให้พี่มากที่สุดก็คือความดีค่ะความดีและความคิดที่ดีๆมองโลกในแง่ดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมองความดีของแต่ละคนเอามาลบความสิ่งไม่ดีของเขาตรงนี้ก็คือที่พี่ได้มากอะนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้สำคัญที่สุดปฏิบัติธรรมค่ะตรงนี้ที่ว่าพี่พี่จะเอาคำของหลวงพ่อเสมอมาใช้ถือว่าแม้ว่าเราไม่มีเวลานะลูกก็คือขอให้นั่งไม่มากก็น้อยเพราะว่าพี่เป็นคนทำงานเยอะใช่ไหมคะบางทีเราเหนื่อยมาพอนึกถึงหลวงพ่อตรงนี้ก็คือจะเอาตรงนี้มานั่งสมาธิแล้วก็หนึ่งลบความที่ว่าใจร้อนขึ้นเยอะแล้วก็ความเอาแต่ใจตัวเองเนี้ยคือทุกคนมันมีแต่ก็พยายามอะค่ะคือคำสอนของหลวงพี่อะพี่จะเอามาปฏิบัติธรรมเอามาปฏิบัติคือเป็นกระจกให้กับตัวเองอันไหนที่เราไม่ดีเราก็ถือว่าโอเคนี้ทิ้งไปแล้วสิ่งเหล่านี้เอามาให้ตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
อืม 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 นะคะ
แล้วก็มองคนในแง่ดีค่ะ
อืม นะคะ โอ้โฮ ได้รับเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะคะ ที่พี่อภิมาได้มาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ในรายการ Zoom Idol นะคะ ความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวเอง แล้วก็แบ่งปันไปสู่ผู้อื่น วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณอัจพิมาเขื่อนคำ
ค่ะ
ที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ อีกสักหนึ่งรอบนะคะ กฐินที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นะคะ ซึ่งสมาชิก Zoom ท่านใดนะคะ อยากที่จะไปร่วมกิจกรรมนะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็เป็นมหากาลทานกับ อ่า ห้า ปีแห่งการสถาปนาวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นะคะ ใครสนใจที่จะร่วมกันดูแลรักษาวัดเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ พี โอ โอ แอล เอส เอ เค หนึ่ หนึ่งเก้าแปดห้า นะคะ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ รวมไปถึงลิงก์ค่ะ ใครที่ติดตามรับชมผ่าน Zoom นะคะ แล้วก็อยากที่จะไปร่วมทอดกฐิน ผ่านทางช่องทาง Zoom ค่ะ ก็เข้าไปที่ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช เอ็น ที แอล นะคะ ก็จดไม่ทัน capture หน้าจอเอาไว้ได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ